สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านเลยนะครับ วันนี้พบกับผมช่องจินดา Channel นะครับผม วันนี้ผมจะพาพี่ๆนะครับ ไปหาเห็ดโคนนะครับ เห็ดโคนกำลังโผล่จากดินเลยนะครับผม มีชาวบ้านเขาเจอเห็ดนะเต็มเยอะเยอะมากๆเลยนะครับผม วันนี้ผมมากับน้องเบสพี่ตั๊กแล้วก็น้องเบสนะครับ แล้วก็มีน้องมอสมาด้วยนะครับผม ก็คือเขาแยกกันหาไป แยกกันหานะครับผม ส่วนผมเนี่ยมาหาฝั่งนี้ น้องเบสหาฝั่งนู้นนะครับผม ก็โอเคครับผม ก่อนจะไปรับชมคลิปผมนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ ให้ผมด้วยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปหาเห็ดกันเลยครับผม นี่เลยนะครับผม เดินเข้ามาในป่านะ ทางค่อนข้างที่จะรกมากๆเลย เบ เบส น้องเบสน่าจะเดินไปฝั่งนู้นนะครับ โอ้โห ทางค่อนข้างที่จะรกมากๆเลย เมื่อเช้าที่ผมเจอชาวบ้านเจอเนี่ย ดอกแบบเล็กๆเพิ่งโผล่จากดินเลยนะครับ นี่หายากมากๆเลยเราต้องค่อยๆหาเห็ดนะครับผม เดินไวเกินเราจะไม่เจอนะครับ ก็โอเคครับ เดี๋ยวผมเนี่ยจะหาเห็ดไปเรื่อยๆก่อนนะครับ ถ้าเจอแล้วก็จะ ถ่ายวิดีโอให้พี่ๆได้ดูนะครับผม ทุกคน ตอนนี้เราหาทางออกไม่เจอนะ ตอนนี้ผมหลงกับเพื่อนๆนะ หลงกับน้องเบส น้องเบสเนี่ยไปไหนก็ไม่รู้นะ ทางโลกมากเลย ผมไม่รู้จะไปฝั่งไหนดีเลย โอ้ย เห็บเมานะครับ ผมหาทางออกไม่เจอเลยรกมากเลย เดี๋ยวค่ะน้องเบสก็ไม่เจอน้องเบสเลยนะ เบส เบส โอ้ย ไม่เจอใครนะ โอ้ รกมากเลย ตอนนี้เรายังไม่ได้เห็ดสักดอกเลยนะครับ โอ้โห รกรุงรังมากเลย คานเอาแล้วกัน นี่ดิโอ้โห โอ้โห หาทางออกยากนี่นะ ก็คือผมมากับพวกน้องเบสนั่นแหละแต่ผมหลงคนละทิศคนละทางแล้วนะครับ ตะโกนเรียกหลายรอบมากไม่เจอน้องเบสเนี่ย อ๋อได้ยินเสียงน้องเบสนะเฮ้ย อยู่ไหนรอด้วย เออ ไม่เจอหลงทางเลยดิ ไปฝั่งไหนวะ นี่ต้นบุบนะครับ ต้นบุบ ต้นเบลเลอร์เลย น่าขุดกินมากเลย ต้นบุบเนี่ยลงเนี่ยกินได้นะครับแล้วขุดจะเป็นลูกๆลูกมันจะใหญ่มากเลยนะ รสชาติมันจะออกมันๆนะครับสามารถ ต้มสามารถนึ่ง แล้วก็จิ้มกับน้ำตาลทรายนะครับ แล้วก็โรยกับโรยมะพร้าวที่เราขุดอะ มะพร้าวแก่ๆนะครับโรยบนจะอร่อยมากนะครับผม โอเค เดี๋ยวผมจะหาทางออกจาก หนามพวกนี้ก่อนนะเถาวัลย์พวกนี้ก่อน จะได้ยินเสียงน้องเบสแล้วนะ ออกจากเถาวัลย์แล้วนะครับ โหเหนื่อยมากๆเลย ผมได้ยินเสียงน้องเบสแล้วนะ เบส รอด้วยอยู่ไหน รอก่อนรอก่อน น้องเบสอยู่นู่นนะ กำลังไป หนามนี่เกี่ยวตู้เกี่ยวตาหมดเลยนะ ดูดิทุกคนหนามนี่เกี่ยวตู้เกี่ยวตาหมดเลยนะครับผม นี่ เข้าป่านี่ลำบากมากเลยนะ ต้องเป็นคนที่รักจริงๆรักในการหาเห็ดจริงๆนะครับถึงจะเข้าป่าได้ แบบลุยๆเลย เป็นหน้าผมนี่โดนหมดแล้ว มันเอาที่พกหน้ามานะคือตื่นเต้นนะครับ ชาวบ้านบอกเห็ดขึ้นกำลังโผล่จากดินเลยตื่นเต้น เอาแต่กระเป๋ามีดถุงอย่างเดียวเลย หมวก ผ้าคลุมหน้าไม่ได้เอามาเลยนะครับผม ตอนนี้เรายังไม่เจอเห็ดเลยนะ โอเคครับไว้เจอตอนเราเจอเห็ดนะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายเห็ดให้ดูนะครับผม โอ้เลยนะ
ถ้าไม่งั้นก็ต้องขุดยันหลังอ่ะ
ดูขุดยันหลังเลยเบส
มันก็ต้องขุดยันหลังเลยถ้าอยากได้ยาว
ชงแล้วจะรู้บื้อชูบ้านอยู่
เอายันหลังเลย
บื้ออยู่เลย
คุยเนี่ย
ๆไปข้างล่างแล้ว
รีบไม่เข้าเรื่อง
ทำไม
เดี๋ยวดู แล้วเราพาเรา น้องมอส
วันนี้เราพาน้องมอสมาหาเห็ดด้วยนะครับผมน้องมอสตามมากับพี่ตักนะที่หลังเลยเฮ้ย พวกเบิกกล้องเลย
สวัสดีครับ
เดี๋ยว
สวัสดีงูเหลือม
พูดดินเนี่ยโอ้โหสวยๆเลยครับผม
ดินไอ้ก้อนหิน
แล้วกูเยอะอะไรดู
ไอ้ก้อนหิน อ๋อ เนอะ อันนี้
เออเสียดาย
มันกรอบเกิน ดูดิโอ้ ยอม
ไม่ยอมก็ต้องยอมมันเอาได้แค่นั้นอะ ตุกใจไปเย็บเห็ดเย็บก้อนหิน
ดีเบตโอ้เสียดายว่ะ
เห็ด
ยัง เคยดูแต่ตอน กลางคืนเต็มนะ
อ๋อโคตรเหนื่อยอ่ะ แค่ไปตีก้อนหินหมดแรงเลย
นี่ตอนนี้เราขุดเห็ดกันหมดแล้วนะครับผม หมู่ใหญ่มากเลยนะครับหมู่ก่อใหญ่เลย รอบๆแต่เพิ่งโผล่ดินนะเสียดายมากเลยไม่นั้นได้น้ำหนักกว่านี้นะ ดูทุกคน โลเกือบ2 โลน่าจะได้อยู่นะครับ โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราไปหาเห็ดกันต่อครับผม มีจุดเดียว งามๆเลยครับทุกคน ตอนนี้เราเจอเห็ดแล้วนะครับ น้องเบนเนี่ย หาผม น้องเบนนะ หาฝั่งนู้นนะครับนู่น อยู่ฝั่งนู้น ส่วนน้องมอสกับพี่ปาร์คน้องเบนเนี่ยแยกกันหานะครับ เพิ่งโผล่เลยครับนี่ แล้วก็ตรงนี้วู้ เนี่ยน้องเบนมาแล้วนะ อ๋อน้องเบนอยู่ฝั่งนู้นนะ กำลังโผล่เลย รองเท้านี่คือขาดหมดแล้วนะ ต้องเดินตีนเปล่าอ่ะ กำลังโผล่เลยทุกคนสวยมาก เนี่ยก็ผมเจอเนี่ย ดอกหนึ่ง แล้วก็ หมูนู่นอย่างเงี้ย ดูนี่ กำลังโผล่ๆนะสวยเลย เนี่ยกำลังโผล่ๆเต็มเลย ผมไม่เอามือเขี่ยนะกลัวมันไม่ขึ้นนะครับผม พวกผมเนี่ยจะนั่งเฝ้านะครับผม โอเคครับเดี๋ยวเจอกันตอนขุดเห็ดนะครับผมเดี๋ยวจะนั่งเฝ้าก่อน เรารอไม่ไหวนะกลัวคนอื่นมาขุดก่อน ดอกกลางครับเห็ดดอกกลาง น้องเบสขุดแล้วนะ ดอกงามๆเลยนะ ถ้าเรากลัวไม่ทันคนนะครับ
ก็ไม่ทันคน เราต้อง
สอยก่อน
ขุดก่อน ไม่งั้นทีหลังอด
นะโอเคเดี๋ยวผมเนี่ย จะใส่ถุงก็จะไปหากันต่อนะครับผม แจมๆเลยนะ แจมๆทั้งนั้นดอกใหญ่แบบนี้ได้ทำการขุดเห็ดแล้วนะครับ
ขุดอีกแล้ว
มีขุดอีกแล้ว สวยๆเลยครับผม นี่
นี่ไม่ใช่ดอกใหญ่นะดอกกลาง
ดอกกลางนะครับ เริ่มบางนะ โหยุงเยอะมากๆเลยนะ
ยุงเยอะมาก
โอเคเดี๋ยวผมเนี่ย จะเก็บเห็ดใส่ถุงแล้วนะ นี่เลยอันนี้ดอกตูมนะ ขนาดกลางนะครับผมขนาดกลาง ดอกสวยๆเลยครับ เดี๋ยวผมจะใส่ถุงแล้วนะ ตอนนี้เราเจอเห็ดแล้วนะครับผม ตัวขึ้นไม่ค่อยเยอะเนาะ เจอ5-6 ดอกอยู่เบ้สวยสวย ดอกสวยๆนะแต่ว่าขึ้นนิดเดียวอะ แล้วเดี๋ยวน้องเบสขุดก่อน
คน
เจอกลุ่มไม่ใหญ่นะเป็นนะ แต่เห็ดสวยมากเลย คือชายมาเด็กอ่ะ ดอกสวยๆเลย เสียดายไม่ใช่เห็ดปูนะ4-5 ดอกเองอะ ดูดิ
เห็ดดอกใหญ่นะ
พอได้อยู่นะ เห็ดดอกใหญ่นะครับ โอเค เดี๋ยวผมเนี่ยจะใส่กระเป๋าแล้วผมก็จะนำเห็ดไปขายแล้วนะเห็ดก็ได้ส่วนหนึ่งแล้วนะครับกลัวเห็ดจะบานก่อน ก็สำหรับคลิปนี้นะครับคงจะมีเพียงเท่านี้นะครับ ใครที่มารับชมคลิปผมเป็นคลิปแรกนะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้พวกเราทั้ง4คนนะครับ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับผม